สวัสดีค่ะ พบกับแพรรายการ Food Diary ค่ะ แพรมีร้านอร่อยที่ใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ แพรพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณชั้น 2 MBK Center ค่ะ แพรจะพาคุณผู้ชมมากินสุดยอดสเต็กกระทะร้อนสไตล์ญี่ปุ่นกับร้าน Pepper Lunch ค่ะ Pepper Lunch เนี่ยแน่นอนว่าหลาย ๆ คนเขารู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเปิดมามากกว่า 51 สาขาทั่วประเทศเลยนะคะ โดยที่แพรจะพามาเนี่ยแพรจะพามาริมลองค่ะ สุดยอดสเต็กสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับกระทะร้อนแบบนี้ กระทะของเขานะคะ มีความร้อนสูงถึง 260 องศาเลยค่ะ แต่ว่าเขายังคงความฉ่ำของเนื้อที่คัดสรรมาอย่างดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Pepper Lunch เนี่ยเขามีเมนูใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นนี่เลย Omelette Pepper Rice ค่ะ เป็นซีรีส์ข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นนั่นเอง ซึ่งเขามีมาทั้งหมด 3 เมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นไส้กรอกหมูค่ะ ข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นเบคอน ข้าวเปปเปอร์ไข่ข้นไก่ค่ะ นี่แต่ว่าที่แพรชอบมาก ๆ เลยนะ ขอแอบกระซิบหน่อย แพรชอบเป็นตัวไส้กรอกหมูค่ะ เพราะว่าตัวไส้กรอกตัวนี้เนี่ยเขาเป็นไส้กรอก butcher นะ เป็นไส้กรอก butcher ชีสทรัฟเฟิลค่ะ คือกัดไปเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นหอมของทรัฟเฟิลแล้วก็จะมีชีสเยิ้มๆด้วยค่ะ ซึ่งในเมนูนี้นะคะเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องดื่มค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังรู้สึกว่าท็อปปิ้งยังไม่จุใจนะ เราก็สามารถเพิ่ม 25 บาท ก็เลือกท็อปปิ้งเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็พิเศษมากไปกว่านั้นเราสามารถแลกซื้อนี่เลยเฟรนช์ฟรายบาร์บีคิวชีสด้วยค่ะ ในราคาเป็นแค่ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดเมนู Omelette Pepper Rice นะคะ ต้องรีบตามแพรมาทานค่ะ ที่ Pepper Lunch ทุกสาขานะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ และวิธีการผัดเมนู Omelette Pepper Rice นะคะ คือเขาแนะนำให้แยกเนื้อกับข้าวออกก่อนค่ะ เราก็ผัดตัวเนื้อสัตว์กับข้าวให้สุกนะคะ พอสุกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยราดไข่ข้นกับชีสลงไปค่ะ ที่เหลือเนี่ยก็แค่คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็ได้ข้าวไข่ข้นหอมๆชีสยืดๆแล้วค่ะ ว้าว คือบอกเลยค่ะว่าดีมาก เพราะว่าพอไข่ข้นผสมกับชีสใช่ไหมคะ เราก็จะได้แบบว่าความยืดของชีสมีกลิ่นหอมค่ะ พอกินคู่กับตัวไส้กรอก butcher ชีสทรัฟเฟิลนะคะ คือบอกเลยว่าจะมีกลิ่นหอมของทรัฟเฟิลคุณผู้ชม แล้วก็กัดเข้าไปเนี่ยเจอชีสอีกเต็มๆคำค่ะ นี่ค่ะแล้ว signature ของที่นี่นะคะ คือเขาจะมีซอสมาให้ค่ะ ทั้งหมด 2 ซอส ก็จะเป็น Honey Brown Sauce นะคะ แล้วก็ตัว Garlic Soy Sauce ค่ะ นี่ถ้าใครอยากได้แบบความเค็มเพิ่มก็จะเป็น Garlic Soy Sauce เนาะแล้วก็ถ้าอยากเติมหวานหน่อยก็จะเป็น Honey Brown Sauce ค่ะ และสำหรับตัวสเต็กหมูดำซีพีคุโรบุตะนะคะ ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เขาจะมีเนยมาให้ on top ใช่ไหมคะ เราก็ปาดเนยไปบนสเต็กหมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะ พอปาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พลิกเนื้อหมูเลย ระหว่างที่รอหมูสุกนะคะ เราก็มาผัดผักให้สุกค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสตามที่เราชอบได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม เอกลักษณ์ของหมูดำซีพีคุโรบุตะเนี่ยจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยจะมีความฉ่ำมากๆเลยค่ะ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าหอมนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลย และสำหรับเซตนี้นะคะเขามาพร้อมข้าวด้วยค่ะ แน่นอนว่ากินคู่กับสเต็กก็ต้องเป็นนี่เลยมันบดค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและโปรโมชั่นของ Pepper Lunch นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Pepper Lunch Thailand ค่ะ หรือว่าจะตามแพรมาอิ่มอร่อยแบบนี้ได้ที่อย่างที่แพรอยู่นะคะ ก็คือชั้น 2 MBK Center ค่ะ หรือว่าจะไปอีก 50 สาขาทั่วประเทศก็ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้แพรจะพาคุณผู้ชมมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะ และแพรอยู่ที่ตึกซอฟต์แวร์พาร์คถนนแจ้งวัฒนะค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์จากทาง CP ที่จัดจำหน่ายโดย Lotus ซื้อครบจบในที่เดียว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ทำไมถึงเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์คะ
เริ่มต้นจากที่ทางเจ้าของร้านนะคะชื่อคุณสิริเพ็ญวิไลลักษณ์นะคะเป็นคนที่ชื่นชอบในการทานข้าวมันไก่อย่างมากได้มีโอกาสไปทานที่สิงคโปร์ต้นตำรับเลยค่ะแล้วก็ชื่นชอบก็เลยซื้อเป็นแฟรนไชส์แล้วก็สูตรเข้ามา ชื่อลิมก็คือมาจากแซ่ของอากงของทางเจ้าของร้านผู้ก่อตั้งค่ะ
แน่นอนเนาะว่าข้าวมันไก่เนี่ยพระเอกของจานก็คือตัวเนื้อไก่
ใช่ ค่ะ
ที่ร้านเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆเลย
ใช่
เนาะก็คือไก่เบญจา
ค่ะ ใช่แล้ว
ทำไมเราถึงเลือกใช้ไก่เบญจาคะ
เราเลือกใช้ไก่เบญจาเพราะว่าเราทราบว่าไก่เบญจาเนี่ยเป็นไก่ที่เลี้ยงด้วย superfood ก็คือพวกข้าวกล้องเกรดพิเศษเชื่อมั่นในคุณภาพและวัตถุดิบที่ดีที่สุดในการทำอาหารออกมาเพื่อให้อร่อยมากที่สุดค่ะ ข้าวตรงนี้เราก็ใช้ข้าวของ CP นะคะผสมผสานกับไอตัวน้ำซุปกับตัวเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปในตัวข้าวมันเนี่ยทำให้มันเข้าเนื้อแล้วก็หอมมากน่ารับประทานมากค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นข้าวมันไก่เป็น original นะคะแล้วก็จะมีตัวข้าวมันไก่ซีอิ๊วที่เป็นสูตรสิงคโปร์แท้ๆเลยค่ะ
ตัวน้ำราดเนี่ยค่ะที่เป็นน้ำราดซีอิ๊วเห็นว่านำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะเพราะว่าเรานำเข้ามาเพื่อจะให้คงความเป็นต้นตำรับของข้าวมันไก่ซีอิ๊วสิงคโปร์เราก็เลยใช้เป็นตัววัตถุดิบที่นำเข้ามาโดยเฉพาะค่ะแน่นอนเลยคนไทยแล้วเราต้องทานน้ำจิ้มแบบไทยใช่ไหมคะเป็นน้ำจิ้มสูตรเต้าเจี้ยวนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแบบซอสสีส้มนี่คือเป็นซอส original ของสิงคโปร์นะคะความพิเศษของตัวซอสเนี่ยนะคะเราจะใช้มะนาวแท้อร่อยแล้วก็เข้ากับเนื้อไก่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วเนี่ยก็ยังมีเป็นหมูแดงหมูกรอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ หมูแดงหมูกรอบของทางร้านเรานะคะเลือกใช้เป็นหมูดำ CP คุโรบุตะค่ะจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็เวลาทานเข้าไปนี่จะมีความจุยซี่มากๆเลยค่ะ
ทางร้านเนี่ยเลือกใช้เป็นหมูดำ CP คุโรบุตะเพราะว่าเขาจะมีเนื้อที่นุ่มเนาะมีกลิ่นห่อมพิเศษมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช ค่ะ ใช่ไม่มีเหนียวเลยตัวนี้ค่ะ ตัวคะน้าฮ่องกงนี่นะคะเรามีฟาร์มของเรานะคะที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีอยู่ที่พบพระจังหวัดตากเป็นฟาร์มปลอดสารนะคะคะน้าเราเนี่ยคืออร่อยมากกรอบแล้วก็ไม่มีเสี้ยนเลยอยากให้ลองชิม
แล้วก็คือมั่นใจได้เลยว่าปลอดสารปลอดภัย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องเคียงก็จะเป็นซุปนะคะซุปที่เคี่ยวนาน8ชั่วโมงรวมกับเครื่องเทศตุ๋นยาจีนนะคะเราก็จะมีเครื่องเคียงที่เป็นเกี๊ยวกรอบหรือว่าเป็นซุปเกี๊ยวแบบนี้นะคะให้ทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
แล้วที่แพรเห็นเนี่ยมีเป็น combo set ด้วย
ใช่มีเป็น combo set ก็คือ ลูกค้าเข้ามาทานก็จะได้ความคุ้มค่าเช่นทานกับข้าวมันไก่แล้วก็จะได้เป็นซุปที่เป็นซุปเกี๊ยวอย่างนี้นะคะหรือว่าจะเลือกเป็นตัวเกี๊ยวทอดก็ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
เราก็ยินดีมอบส่วนลดเป็นพิเศษให้กับแฟนๆรายการ Food Diary นะคะถ้าแจ้งว่ามาจากรายการ Food Diary เรามีส่วนลดมอบให้เลย 10% ค่ะ
ว้าวถ้าหากว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะอยากจะตามมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์อร่อยๆแบบนี้มาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ มาได้ที่ถนนแจ้งวัฒนะเลยนะคะอยู่กึ่งกลางระหว่างซอยแจ้งวัฒนะ 19 และซอยแจ้งวัฒนะ 21 ค่ะตึกซอฟต์แวร์ปาร์คค่ะชั้น 1 ค่ะ
ที่ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงครึ่งนะคะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะบริการ Delivery จะมีทั้ง Grab Line Man Shopee นะคะสามารถ search ชื่อร้านได้เลยนะคะเป็นร้าน Lim fun ข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเริ่มที่ข้าวมันไก่ original ก่อนเนาะ ไก่นุ่มมากค่ะคุณผู้ชมเนื้อฉ่ำมากๆเลยค่ะแล้วก็ตัวซอสน้ำราดนะคะก็จะให้รสชาติเค็มๆนิดๆค่ะพอจิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของสิงคโปร์นะคะกลิ่นของขิงนะคะคือแบบทุกอย่างลงตัวกันมากๆเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวไก่ซีอิ๊วกันบ้างค่ะ ไก่ซีอิ๊วนะคะ ก็จะได้ความหวานของตัวซีอิ๊วค่ะ มีความหอม ทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เมนูไก่ เพราะว่าเขายังมีเมนูหมูด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมูแดงหรือว่าหมูกรอบ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์จากทาง CP ค่ะ นั่นก็คือหมูดำ CP คุโรบุตะนั่นเอง อร่อยจริงๆด้วยค่ะ มีความหอมนุ่มชุ่มฉ่ำตามแบบฉบับของหมูดำ CP คุโรบุตะค่ะ และสำหรับวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้แพรต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ